พี่น้องทุกท่านเลย เสียงตบมือพันครั้งก็ยังไม่อาจเทียบกับตังค์แค่หนึ่งร้อยนะฮะ
ครับ
ลองดูมาไกลค่าน้ำมันแพงลูกเอ้ยช่วงนี้
ครับผม
ขอบคุณครับแหม่ขอบคุณน้องเกลนะฮะ มีความสามารถในด้านการร้องเพลงเมื่อกี้ร้องเพลงก๊อตนี่สุดยอดเลยทีเดียว เป็นเงาเสียงของก๊อตเลยโดยตรง ร้องได้ดีมากเลยปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
เท่าไหร่แล้ว
ปีนี้อะครับ เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ตอบว่าเท่าไหร่อะไรคือเท่าไหร่ครับ
เมียมึงอะครับกี่คนแล้ว เมียไม่มีเพราะกำลังเรียนอยู่ ตั้งหน้าตั้งตาเรียน
ครับผม ใครบอกว่าผมชอบผู้หญิงครับ
ไม่ชอบผู้หญิงเหรอครับ
ครับผม
ถ้าไม่ชอบผู้หญิงงั้นรอเดี๋ยวครับน้องเกล
ไปไหนครับ
พี่เจอแล้ว
ใครครับผม
สวยงามที่สุด น่ารักมาก อ่ะกล้องตามมาจะพามาดูดาราซะหน่อย และแล้วเราก็เจอผู้หญิงในอุดมคติ <coughs> สวยงาม หุ่นดี เซ็กซี่ หน้าหวาน บานตะไทย สวัสดีจ้าสมศาสตร์
พี่ครับเปิดบัตรประชาชนเขาดูครับ
ชื่ออะไร
เขาชื่อธนงศักดิ์
ชื่อธนงศักดิ์ เมื่อกี้เจอกันครั้งแรกยังบอกชื่อแอปเปิลอยู่เลย
โอ้
นี่เขาบอกเขาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นชื่อเรยาแล้วตอนนี้ ที่รักจ้าชื่ออะไรจ้า
ซื้อซีเกม
ชื่อซีเกม ไม่น่าชื่อซีเกมเนาะ
ชื่ออะไรดีครับ
พี่ว่าอย่างหนูน่าจะชื่อพาราลิมปิกอะกีฬาคนพิการอะไรเงี้ย ชอบทรงผมเหลือเกินซีเกม ประธานโทษคิ้วนี่เขียนหรือเดินลูดสังกะสีเอานะฮะ โอ้โหเส้นแม่งเล็กบางคมกริบมากเลยอ่ะโอ้อยากให้เห็นจริง พี่ถามตรงๆมีแฟนหรือยังซีเกม ยังไม่มีสนใจนักร้องชายพี่ไหม นี่เห็นไหมหน้าตาดีนะเหมาะกันเลยไอ้เกมเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวขอพินบีบีให้เลย
ครับ เดี๋ยวครับพี่
อะ
เจออย่างนี้ผมเปลี่ยนไปชอบผู้หญิงดีกว่า
เฮ้ยนี่แหละสุดยอดอันนี้แหละตำนานเขาเรียกเนื้อนมไข่รู้จักไหม
โอ้
มีทั้งเนื้อ
พี่
นมกำลังงอกที่สำคัญมีไข่ด้วยเฮ้ย
ขนาดฝนตกฟ้ายังสีเทาเลยถ้าอย่างนี้ตื่นมาแล้วฟ้าเหลืองแน่ๆ
น่ารักมากสักพี่พี่เราเล่นอยากฟังเพลงอะไรขอพี่หมูหยองแนะลืมแนะนำเลยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านผมหมูหยองตีสิบนะครับจากรายการดันดาราสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยอยากฟังเพลงอะไรจ้าน้องซีเกมเร็วๆพี่ร้อนแล้วพี่ฮีทแล้ว เบาหวานจะขึ้นแล้ว ขอเลยเดี๋ยวพี่ให้น้องๆเอ่อจัดให้ เพลงอะไรนะกินตับอีนี่โลภมากแล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ย ลักษณะนิสัยบ่งบอกเลยใฝ่ฝันมากกินกินตับใช่ไหม พอดีว่าต้องขออภัยน้องซีเกมมันอย่างมากเลยคือพี่หมูหยองเนี่ยร้องได้แต่ว่าน้องๆแดนเซอร์ไม่พร้อมเพราะกำลังเปลี่ยนห้องเอ่อเปลี่ยนชุดในห้องน้ำกันอยู่ เต้นให้พี่สักเพลงหนึ่ง เดี๋ยวพี่ขอเบอร์นักร้องชายให้สี่คนเลย เอาไหมเต้นได้ป่ะงั้นเต้นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ร้องตรงนี้เต้นเพื่อไม่กล้าโอ้เป็นกระเทยแต่ว่าไม่กล้า โอ๊ยตายแล้วหยาบคายหยาบคายเรียกกระเทยขออภัยด้วยเขาไม่เรียกกระเทยแล้วต่อไปนี้ใครเรียกกระเทยโดนตบปากแตกเลยนะ
แล้วเรียกอะไรดีครับ
ให้เกียรติน้องเขาหน่อยเขาเรียกหน่วยให้ความสุขยามฉุกเฉิน
เฮ้
เรียกให้มันน่ารักนิดหนึ่ง กินตับใช่ไหมซีเกมคุณได้สิบนั้นเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ครับผม
เล่นได้ปะ
ชัวร์ครับ
ฮะเล่นได้
ครับผม
ถามกูมั่งสิกูร้องได้หรือเปล่าถาม